เลยครับ ห้าหมื่นเก้าพัน คนด้วยกัน เริ่มเกมครับทีมชาติไทยในชุดเสื้อสีแดงครับจะบุกจากขวาไปซ้ายส่วนเลือก ที่ธีรศิลป์ย้อนเข้ามาข้างในแล้วก็ได้โหม่งด้วยแต่ว่าหลุดออกไป อีกครั้งนึงครับเล่นสั้นแล้วเปิดเข้ามาข้างในเอกนิษฐ์วางเข้ามาแล้วก็ ได้ที่บดินทร์ออกซ้ายมาสารัตยกเข้าไปข้างในแล้วก็ได้โหม่ง เขาใช้บอลยาวเลยครับเปิดพุ่งๆไปให้ไฟ สาวเข้ามาแล้วได้ซัดลูกนี้แล้วก็โอ้โหหนึ่งต่อศูนย์ครับโอ้โหมาเลเซียขึ้นนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์จากไฟซาลฮาลิมเลือกเปิดเข้าไปข้างในโบงเช็ดลูกนี้เข้ามือครับแล้วก็เคลื่อนมากันสวยครับ ไปสุพนันสุพนันพยายามจะไปเอาไต่มาเข้ามาได้ ผู้ตัดสินไม่ให้ฟาวล์แล้วเขาจะเล่นเร็วจังหวะนี้ดันเล่นล็อกเปิดเข้ามาข้างในแต่ว่ายังมีครับ ล็อกเปิดเข้าไปข้างในไม่ถึงจังหวะนี้ยังไม่ถึงตัวไกลครับแล้วขอยิงไกลเลยสารัตเอาล้มลงไปกระเด้งกระดอนมาเตะทิ้งไปก่อนว่างครับ สุพนันได้ตั้งท่าเปิดเข้ามาข้างในไม่ถึงเดซิน สาววีเอายิงไกลหรือเปล่าสาววียิงไกลลูกนี้แล้วก็ ถึงสุดสนามเปิดเข้ามาตรงกลางปะกลับมาที่สารัตอยู่เย็ดยิงลูกนี้ยังติดบล็อกแล้วปะกลับมาที่ธีรศิลป์ยิงอีกครั้งนึงเท้าซ้ายแล้วหลุดออกไปโอ้โห ตามมาเก็บได้ย้อนกลับมาที่ พิรดลจะชิงหนึ่งสองมาแล้วพิรดลยิงลูกนี้แล้วก็โอ้โหโดนชนเลยผู้สินทาง ไฟซาฮาลิมมาลากเข้ามาขวาวางเอาตบกลับมาที่ทางคุณชัยเล็กยิงลูกนั้นก็ข้ามคานโอ้โห ย้อนกลับมาที่ธีราทร ลองยิงไหมพิรดลลองยิงซะเลยลูกนี้ข้ามคาน ธีราทร สารัตเราจะเล่นแคบๆชิงหนึ่งสองไปสารัตไปจังหวะนี้โดนจิ้มไปก่อน ธีราทรหยอดเข้าไปข้างในจังหวะนี้ เอกนิษฐ์ปัญญา แม่นหรือเปล่ากับลากกี้เข้าใส่โลวิทยาลานขอยิงด้วยสักเอง ยิงเองลูกนี้ก็บดกันไปครับเครื่องมือของไซยฮัน
ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับ
ธีราทรให้มาที่สุวรรณบุรีรัตน์เปิดเข้าไปข้างในได้มงด้วยแล้วก็ฮอนชนเสาซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วไม่ได้ครับโอ้โหทีมชาติไทยกิติพงษ์มาแล้วเอาออกมาจังหวะนี้แล้ว โอ้เตะทิ้งไปก่อนโอ้โห ประตูสองต่อศูนย์ของมาเลเซียครับ
คนที่
เหมือนไม่ได้ฮะไม่ได้ครับโอ้โดนชักกลับครับ เคาะมาสวยครับบดินทร์พาราลากเข้ามาสวยครับเลือกยิงเองซะเลยลูกนี้แล้วเอาบอลกระชอกมาไม่มีตัวซ้ำครับได้บอลแล้วกระชากเข้าหาทางเจสันถึงศีรษะหลังแล้วตบกลับมาจังหวะนี้ออกติดขาครับของสยานศาสนไขประโคน ธีรทร มาข้ามมาสวยครับมาแล้วมีโอกาสได้ยิงลูกนี้แล้วก็โอ้โหไม่ได้ครับธีรทร ที่มาบดินทร์สวยครับชิงหนึ่งสองให้กับบดินทร์พาราบดินทร์เอาพลิ้วมีมาได้สวยครับแล้วเข้ามาข้างในเอาโดนเสียบลงไปเลยพุทธศิลป์ว่ายังไงพุทธศิลป์ โอ้โหไม่ให้ครับโอ้โห
โอ้โห
มองหาสุวรรณเติมไปสวยครับอยู่ที่กรอบเปิดเปิดเข้าไปข้างในจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหมองไปจังหวะนี้ไม่ได้ จ่ายย้อนกลับมาให้ธีรทรไม่ได้ธีรทรได้เปิดเลยครับเปิดเข้ามาข้างในจังหวะนี้แล้วแปะกลับมามีโอกาสยิงลูกนี้แล้วโอ้โหยิงไม่ดีครับ เล่นกับธีรทร ให้มาเจริญศักดิ์ถึงไหมเอ้ายังบอลยังไม่ออกครับเจริญศักดิ์ตบกลับมาข้างในโอ้โห แล้วผู้ตัดสิน คิมแดยองจากเกาหลีใต้ครับเป่าจบเกม